สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมสมาชิกช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะวันนี้เราจะมาหาเลขเด่นบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะคะสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดแล้วซึ่งเป็นสูตรที่มันดิฉันเคยลงให้ตั้งแต่วันที่ เนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่วัน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะหนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะก็ได้ ให้เลขเด่นก็คือสาม สี่ ห้านะคะสาม สี่ ห้าเลขเด่นบนนะคะอาจจะมาได้ทั้งสิบหน่วยร้อยนะคะ วันที่พอหวยออกนะคะหวย รางวัลออกวันที่หนึ่งมิถุนายนได้ ห้า หก เจ็ดนะคะอันนี้ก็จะออกห้า หก เจ็ดซึ่งตัวที่มานะคะ ตัวที่มาก็คือห้านะคะ มาในหลักหน่วยค่ะพองวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกสามดิฉันไม่ได้ลงให้นะคะไม่ได้ลงให้เพราะว่ามันหลายสูตรแล้วก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนนะคะสูตรนี้ก็ได้ พอมาคำนวณแล้วได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง ก็เลขที่ออกนะคะเลขที่ออกก็คือ อันนี้นะคะ เก้าหกเจ็ดนะคะซึ่งตัวที่มาก็คือเลขเก้านะคะเลขเก้าก็จะเป็น สูตรงวดที่เจ็ดนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นนี่เป็นงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนหกสาม เก้ามาในหลักร้อยต่อไปนะคะเราจะมาดูว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมนะคะเอาสูตรเดิมมา ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ มันนานแล้วอาจจะลืมก็ขอย้อนตั้งแต่แรกแล้วกันนะคะเพราะว่า มันถึงแม้มันจะหลายสูตรไปแต่ก็เป็นการคำนวณเหมือนกับมาย้อนใหม่เพราะว่าสูตรมันนานค่ะก็ดูว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสามนะคะสิบเจ็ดมกราคมหกสามเนี่ยเราใช้รางวัลจากหลักสิบบนบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะ ก็เป็น เจ็ดบวก สองบวก สี่ก็จะได้เท่ากับนะคะก็จะได้เท่ากับ เก้าบวกสองบวก เจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะคะเราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามมาวางไว้ตรงนี้เราหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือลบหนึ่งนะคะสามลบหนึ่งได้สอง สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะก็จะได้เลขเด่นก็คือสอง สาม สี่เป็นเลขเด่นบนนะคะงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามพอไปดูแล้วหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเลขบนออกสอง สอง เจ็ดซึ่งตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นก็คือมีสองนะคะก็มาได้ทั้ง หลัก สิบและหลักร้อยนะคะสำหรับงวดนี้ต่อไปงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม เราก็ใช้สูตรเดิมนะคะสูตรเดิม ก็ หลักสิบบนก็คือสองนะคะ หลักสิบบนนะคะก็คือสองบวกด้วยหลักหน่วยของ สามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือเก้าแล้วก็บวกด้วย บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สองก็คือสองนะคะ สองบวกเก้าบวกสองได้เท่ากับสิบสามนะคะสิบสามเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามมาวางไว้ตรงนี้หาเลขเด่นตัวที่สองก็คือลบสอง อ่าลบหนึ่งได้สองนะคะ อ่าหาเลขเด่นตัวที่สามก็คือสามบวกหนึ่งได้สี่ ก็ได้สอง สาม สี่คือเลขเด่นตัวเลขเด่นของสามตัวบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกสามเลข ออกเลขสามตัวบนก็คือสี่ศูนย์สามซึ่งตัวที่เราคำนวณได้ก็มีสี่มาในหลักร้อยนะคะ สามมาในหลักหน่วยค่ะ ถูกงวดที่สองนะคะ ต่อไปงวดที่สามค่ะเราก็ใช้ ใช้สูตรเดิมนะคะ ต้องขออภัยนะคะ อันนี้เป็น อ๋อถูกๆค่ะ หลักสิบบนคือศูนย์นะคะหลักสิบบนคือศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือสองแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือห้านะคะ ศูนย์บวกสองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดเราก็เอาเจ็ดมาวางตรงนี้นะคะหลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่สองก็ลบหนึ่งก็ได้หก หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดเราได้เลขเด่นก็คือหก เจ็ด แปดเป็นเลขเด่นของสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามนะคะพอดูหนึ่งมีนาคมหกสามเลขที่ออกคือเก้าสามแปดตัวที่เราคำนวณได้มีแปดมาในหลักหน่วยนะคะ งวดที่สามสำหรับสูตรนี้ค่ะต่อไปงวดที่สี่ก็ใช้เหมือนเดิมนะคะหลักสิบบนก็คือสาม บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่นะคะแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือแปดนะคะ สามบวกสี่ได้เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้า หาเลขเด่นตัวที่สองก็คือลบหนึ่งได้สี่ หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือ ห้าบวกหนึ่งได้หก สี่ ห้า หกคือเลขเด่น สามตัวบนงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสามนะคะไปดูสิบหกมีนาคมหกสามเลขที่ออกคือสี่ สี่ หกตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นคือสี่และหกนะคะมาทั้ง หลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเลขหามนะคะ ได้เลขเด่นมาสองตัว ถูกทั้ง สิบหน่วยร้อยนะคะ ต่อไปงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม เราก็ดูอีกนะคะว่าสูตรนี้จะไปต่อได้ไหม หลัก สิบ บนก็คือ สี่ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งก็คือ หก และบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือ แปด นะคะ สี่บวกหกบวกแปด ได้เท่ากับ สิบ เราได้เท่ากับ สิบแปด นะคะ เราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ แปด ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเรา ลบหนึ่งก็จะได้เลขเด่นตัวที่สองก็คือ เจ็ด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เจ็ด แปด เก้า คือเลขเด่น หลัก อ่าไม่ปักหลักนะคะ สามตัวบนงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม พอไปดู สิบหก พฤษภาคม หกสาม เลขสามตัวบนออก ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ ตัวที่เราคำนวณได้มี เก้า มาในหลักสิบนะคะ ต่อไปงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม เราก็ใช้สูตรเดิมค่ะ ก็วัน หลักสิบบนก็คือ เก้า บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือ ศูนย์ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือ ห้า นะคะ เก้าบวกศูนย์บวกห้าได้ สิบสี่ เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ สี่ มาวางไว้ หลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือ ลบหนึ่งได้ สาม หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า คือเลขเด่น สามตัวบนงวดวันที่สิบ อ่า งวดวันที่หนึ่ง มิถุนายน หกสาม นะคะ พอไปดู หนึ่ง มิถุนายน หกสาม สามตัวบนออก ห้า หก เจ็ด เลขเด่นที่เราหาได้ก็คือ ห้า มาในหลักร้อยนะคะ ห้า มาในหลักร้อยของงวดนี้นะคะ ต่อไปงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม เราก็หา เลขเด่นบนอีกนะคะ หลักสิบบนก็คือ หก บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือ เก้า บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือ สี่ นะคะ หกบวกเก้าบวกสี่ได้เท่ากับ สิบเก้า เราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ เก้า มาวางไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ลบหนึ่งก็ได้เท่ากับ เก้าลบหนึ่งได้ แปด ก็ ต่อไป เก้าบวกหนึ่ง ได้ เท่ากับ สิบ นะคะ เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับ สิบ ก็เอาเฉพาะ หลักหน่วยมาวางก็คือ ศูนย์ นะคะ ก็ได้เลขเด่น ครบ สาม ตัวนะคะ ก็คือ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ แปดเก้าศูนย์ คือเลขเด่นหลัก ไม่ปักหลักของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะคะ ไปดู สิบหก มิถุนายน หกสาม นั้นเลขที่ออกก็คือ เก้าหกเจ็ด ซึ่ง เก้า มาในหลัก ร้อยอีกครั้งนะคะ หกบวกเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบเก้า ต้องขออภัยนะคะที่ พูดตั้งแต่ตอนต้นๆของที่โชว์อันนี้นะคะที่ว่ามัน ถูกอันนี้ที่เขียนมาคือ เก้าศูนย์หนึ่ง มันผิดนะคะเป็น เก้า เป็น ตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นศูนย์ถูกแล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่หนึ่งนะคะก็เป็นเก้านะคะ ทีนี้ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะคะ สิบหก มิถุนายน หกสาม เราก็ดูว่า หลัก สิบบนคือหกนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยของ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือหก บวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือสอง หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่มาวางไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือลบหนึ่งก็คือสาม หาเลขเด่นตัวที่สามก็คือบวกหนึ่งก็คือห้า สาม สี่ ห้านะคะคือเลขเด่นบนของงวดวันที่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะคะ ระหว่างสาม สี่ ห้านะคะ สาม สี่ ห้าตัวไหนจะมานะคะงวดวันที่สิบ อ๋อต้องขออภัยนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม สาม สี่ ห้าจะมาไหมนะคะเป็นเลขเด่นไม่ปักหลัก อาจจะมาได้ทั้ง หลักหน่วยหลักสิบ หรือหลักร้อยนะคะเพราะว่าสถิติที่ผ่านมานะคะสถิติที่ผ่านมา งวดนี้มา หลักสิบหลักร้อยงวดนี้มาหลักหน่วยหลัก ร้อยงวดนี้มันเฉพาะในหลักหน่วย งวดนี้มาสิบหน่วยร้อยนะคะงวดนี้มาสิบนะคะงวดนี้มาร้อยงวดนี้มาร้อยต่อไปจะมาหลักใดนะคะสำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามผ่านไปแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดผ่านไปแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดนะคะต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามจะเป็นงวดวันงวดที่แปดได้หรือไม่นะคะก็เราเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะถูกหรือไม่มันจะเข้าอีกไหมนะคะ เป็นนี่เป็นเพียงแค่แนวทางในการ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจะถูกหรือผิด ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ